ลาภยศสรรเสริญสุข เป็นโลกธรรมฝ่ายดีที่คนเรา ปรารถนาซึ่งเรียกว่าอิทธารมณ์ โดยเฉพาะยศนั้น คนเราจะเจริญรุ่งเรืองได้ ต้องมี คุณสมบัติ ที่จะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองด้วยยศได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกว่า อุทานวโตสติมโต สุจิกัมมสะนิสัมมการิโน สัญญตสัจจะธรรมชีวิโน อัปปมัตตสะยโสภิวัตติ แปลความว่า บุคคลผู้มีความขยันหมั่นเพียร มีสติมีการงานสะอาด คิดรอบคอบก่อนทำงานสำรวมระวัง เป็นอยู่โดยธรรมและไม่ประมาทย่อมเจริญด้วยยศ ยศนั้นหมายถึงการยกย่องนับถือ เกียรติของคน เป็นเครื่องกำหนดหมายฐานะหรือชั้นของบุคคลว่าอยู่ในระดับใด ท่านแบ่งยศออกเป็น3อย่างคือ อิสริยยศคือความเป็นใหญ่ ยศที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ เกียรติยศคือชื่อเสียงความยกย่องนับถือความมีหน้ามีตา และบริวารยศคือพวกพ้อง คนที่แวดล้อมคนที่คอยช่วยเหลือ ยศทั้ง3อย่างนี้เป็นที่ต้องการของคนทั่วไป เพราะผู้มียศอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายๆอย่าง ย่อมจะได้รับความสะดวกสบาย ได้รับความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนามากกว่าคนที่ไม่มียศ แต่ในการที่จะได้มาซึ่งยศ หรือเมื่อได้มาแล้วจะรักษายศไว้ได้ หรือยศจะเจริญก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนั้น ท่านว่าจะต้องทำตนให้เป็นคนมีธรรมะ7ประการด้วยกันคือ 1. ต้องมีความหมั่นเพียร คือเป็นคนขยันมีความรับผิดชอบในกิจต่างๆที่ตนพึงทำ 2. ต้องมีสติ คือรักษาสติระวังตัวอยู่ตลอดเวลา ควบคุมสติอารมณ์ได้ 3. ต้องมีการงานสะอาด คืองานที่ทำต้องเป็นงานสุจริต ไม่ก่อทุกข์ก่อโทษให้ใคร 4. ต้องคิดให้รอบคอบก่อนทำงาน คือเป็นคนรอบคอบถี่ถ้วนพิจารณาก่อนทำกิจเสมอ 5. ต้องสำรวมระวัง คือเป็นคนมีศีลมีกิริยามารยาทดีสงบเสงี่ยมเรียบร้อย 6. ต้องเป็นอยู่โดยธรรมะ คือเป็นคนมั่นคงอยู่ในศีลในธรรม ยึดธรรมะเป็นหลักดำเนินชีวิต 7. ต้องไม่ประมาทคือไม่มัวเมาไม่ปล่อยวางสติ ไม่ทำงานให้เกิดผิดพลาดเสียหาย ถ้าต้องการมียศ เช่นต้องการเป็นใหญ่ ต้องการให้เขายกย่องนับถือ ต้องการมีพวกมากๆ ก็ต้องปฏิบัติตนตามหลักข้างต้นให้ได้ เมื่อทำได้ ยศที่ยังไม่มีก็จะมี เมื่อมีแล้วก็จะรักษาไว้ได้ และจะเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นโดยลำดับ เมื่อได้ยศมาโดยลักษณะนี้ ยศจะอยู่ได้นาน เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป แต่ยศที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรม ไม่เป็นไปตามหลักธรรม ย่อมไม่ยั่งยืนถาวร และคนเขาไม่ยอมรับกัน ถ้าหมดยศลงเมื่อไหร่ ก็จะตกอับลงทันที ตอนนี้แหละจึงจะรู้ว่ายศที่ได้มาโดยไม่ถูกธรรมนั้นก่อทุกข์ให้อย่างไร เพราะยศนั้นไม่เข้าใครออกใคร อยู่กับคนดีก็ทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้น อยู่กับคนพาลก็ทำให้เสื่อมลง นำหายนะมาให้ จึงไม่ควรชะล่าใจไป จะตั้งใครให้มียศให้เป็นใหญ่ จะนับถือยกย่องใคร จะยอมจนเป็นพรรคพวกของใคร หรือจะยินยอมให้ใครเข้ามาเป็นพวก จะต้องเลือกให้ดี จะได้ไม่ผิดหวังในภายหลัง ได้ยศแล้วไม่พึงเมายศ ไม่พึงแสวงหายศโดยไม่ถูกทาง เพราะยศเช่นนั้นทำให้ตนหมดราคา หมดศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้นคนที่ปรารถนายศ ไม่ว่าจะเป็นอิสริยศความเป็นใหญ่ เกียรติยศชื่อเสียง หรือบริวารยศคือพวกพ้อง ต้องมีคุณธรรมเหล่านี้ คือต้องมีความหมั่นเพียร ต้องมีสติ ต้องมีการงานสะอาด ต้องคิดให้รอบคอบ ต้องสำรวมระวัง ต้องเป็นอยู่โดยธรรม และต้องไม่ประมาท ขอเจริญพร